อะไรนะครับ ลูกอยากกินไก่เกาหลีเหรอครับ ได้เลยครับเดี๋ยวพ่อแวะซื้อให้นะ ใช่ครับวันนี้พ่อเลิกงานเร็ว ก็จะได้รีบกลับไปสอนการบ้านลูกไงล่ะ ว่าไงนะครับ รองเท้าลูกเริ่มครับแล้วเหรอ งานเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยพ่อพาไปซื้อนะจะได้พาลูกเนี่ยไปเที่ยวสวนสนุกด้วย อยากไปใช่ไหมล่ะ
แม่ครับ ไก่ทอดเกาหลีมันอร่อยเหรอครับ
ทำไมอะลูก
เห็นเพื่อนผมเขากินแล้วเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยอะครับ
<laughs> มันก็เหมือนไก่ทอดที่แม่เคยทำให้ลูกกินนั่นแหละ
เหรอครับ แต่เพื่อนผมบอกว่ามันแพงกว่านะครับ ชุดหนึ่งตั้ง100 บาท
ลูกอยากกินเหรอพ่อซื้อให้เอาแม่
พ่อ ดีครับ ผมอยากกินพอดีเลย
ได้เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ แต่ลูกต้องตั้งใจทำการบ้านแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปนั่งทำการบ้านตรงนู้นนะครับ
อาบน้ำอาบท่าด้วยนะลูก
ครับ
พี่อะ ตามใจลูกอีกแล้วนะ
ก็ลูกพี่อ่ะพี่รักของพี่ ถ้าลูกอยากกินอะไรพี่ต้องหามาให้ลูกกินให้ได้
แต่ฉันก็อยากให้เรา ประหยัดกันไว้ก่อนอะ ช่วงเนี้ยใช่ว่าเราจะซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือยได้ที่ไหนล่ะพ่อ
แต่ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของลูกอ่ะ พ่อคิดว่าถ้าเราใส่ใจมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม ป้าเม่าอ่ะ มาทวงค่าบ้านอีกแล้วนะ แล้วก็ ค่าเทอมลูกอ่ะกำหนดสิ้นเดือนนี้นะพ่อ
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวตรงนั้นอ่ะพ่อจัดการให้เอง
พ่อทำงานเหนื่อยเลยอ่ะ ฉันก็มาท้องแบบเนี้ยออกไปช่วยพ่อทำงานหาเงินไม่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็เธอท้องอยู่นี่ เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะพี่เป็นหัวหน้าครอบครัวพี่จัดการเอง
พี่ว่า เราจะดูแลพวกเขาไหวไหม
ยังไงก็ต้องไหว อดทนนะ
พี่ครับ เดี๋ยวจอให้ผมลงข้างหน้านี่เลยนะครับ
อ๋อ ครับครับ ว่าแต่ มันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่คุณจะไปเลยนี่ครับ
อ๋อ คือผมจะแวะห้างดูของเล่นให้ลูกนะครับ พอดีลูกผมอยากได้ลาบูบูอะครับ ผมก็เลยจะแวะดูให้เขา
อ๋อครับ ลูกอยากได้อะไรคนเป็นพ่ออย่างพวกเราเนี่ยก็อยากจะให้ลูกได้นะครับ
ใช่ครับ เพื่อครอบครัวเนี่ย ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
จริงครับคนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างพวกเราเนี่ย ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อเมียอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ เท่าไหร่ครับพี่
100ครับ
นี่ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ลุงเก่งครับอันนี้ค่าเช่านะครับ
อืม ช่วงนี้ทำรอบได้ดีเนี่ยวันหนึ่งวิ่งได้700-800เลยนะ
ครับ
นายนี่ ขยันจริงๆ หาเงินได้เยอะ เก่งมาก
หาเงินได้เยอะก็จริง แต่มันก็ยังไม่พอ ลุงเก่งครับ ลุงเก่งจำได้ไหมครับที่ลุงเก่งบอกว่ามันจะมีกองไม้อยู่ที่หลังอู่ครับที่ให้ผมช่วยหาคนมาขนนะครับ
อืม หาคนได้แล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ ผมคิดว่าถ้าลุงเก่งจะจ้างคนอยู่แล้วเนี่ยจ้างผมก็ได้นะครับ
อืม ทำคนเดียวเหรอ มันหนักนะแล้วไม้ตรงนั้นมีเยอะด้วย
ทำคนเดียวก็ไหวครับและอย่างหนึ่งลุงเก่งจะได้ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นจะได้ประหยัดไงครับ
จะไหวเหรอ จะไม่พักเลยหรือไงอ่ะ
ผมยังไหวครับแค่ลุงเก่งบอกว่าให้ผมทำผมก็จะไปทำเลยครับ
อืม ถ้างั้น ฉันให้นายทำ
โอ้ย ขอบคุณนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปขนไม้ก่อนนะครับ
อืมเอาที่ไหวนะไม่ต้องรีบนะ
ครับ มาแล้วครับ
โอ้
ไก่เกาหลีของลูกพ่อซื้อมาให้แล้ว
เย่เย่เย่พ่อซื้อมาให้จริงๆด้วย
เปิดดูสิครับ
ครับ ทำไมมีสองชิ้นล่ะครับ
อ้าวก็หนึ่งชิ้นของหนูอีกหนึ่งชิ้นของคุณแม่ไงครับ
อ้าว แล้วของพ่อล่ะ
ลูกพ่ออดใจไม่ไหวกลิ่นมันหอมมากเลยพ่อก็เลยกินไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงล่ะครับ
ไม่บอกถ้าอยากจะรู้กินเลยสิ
โอ้ อืม อร่อยมากเลยครับพ่อ
ถ้าอร่อยมากก็กินให้หมดเลยนะครับ
ครับ
อ่ะนี่ของคุณ
พ่อ พ่อกินแล้วแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจสิกินมาแล้วเมื่อกี้ เออนี่ อันเนี้ย เงินค่าเทอมลูกนะ แล้วก็ส่วนค่าบ้านน่ะพี่ไปจ่ายมาแล้ว แล้วก็ของใช้ในบ้านพวกเนี้ยพี่ซื้อมาเติม ให้หมดแล้วนะ
นี่พี่มีเงินติดตัวบ้างไหมเนี่ย
มีสิเออเดี๋ยวพี่ว่าพี่กะจะออกไปวิ่งควงไก่อีกรอบนึงอะ
แล้ววันนี้ไม่หยุดเหรอนึกว่าจะพักอีกสักวันหนึ่งอะ
หยุดได้ยังไงอะช่วงนี้ร่างกายกำลังฟิตนี่ดูกล้ามพ่อสิพ่อแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ
ยังไงเดี๋ยวพี่ออกไปทำงานอีกสักรอบนะ
ไหวไหมเหนื่อยหรือเปล่า
ไหวอยู่แล้วไม่เหนื่อยหรอก แค่กลับบ้านมาเห็นหน้าลูกหน้าเมียยิ้มแบบเนี้ยพี่ก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณนะที่ ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยอะ
สบายมาก อ่ะกินไก่
จ้ะ
เอา ไอชวิน นี่แกยังกินข้าวไม่อิ่มอีกเหรอวะ ฉันเห็นแกซื้อไก่ไปตั้งเยอะตั้งแยะนี่หว่า
ยังไม่ได้กินเลย ไก่นั่นน่ะซื้อไปให้ลูกให้เมีย
แกนี่มันจริงๆเลยนะเว้ย ยอมอดก็เพื่อครอบครัว
คนที่มีครอบครัวแบบฉันเนี่ย ใครๆเขาก็ต้องดิ้นรนกันทั้งนั้นแหละ
เออ ฉันเห็นนะเว้ย ว่าแกเนี่ยทำงานแทบไม่ได้พักเลย
จะไหวเหรอ จะไม่พักเลยหรือไงอ่ะ
ผมยังไหวครับแค่ลุงเก่งบอกว่าให้ผมทำผมก็จะไปทำเลยครับ
อืม ถ้างั้น ฉันให้นายทำ
โอ้ย ขอบคุณนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปขนไม้ก่อนนะครับ
อืมเอาที่ไหวนะไม่ต้องรีบนะ
ครับ
อ้าวโอล
อ๋อเฮียอ๋อ ผมเอาค่าเช่ารถมาส่งนะครับ
อืมครับเข้าใจนะ
เออเฮียครับ ว่าแต่ไอ้เชวินมันดีใจอะไรเหรอครับ ผมเห็นมันวิ่งหน้าบานออกไปนู่นเลยครับ
อ๋อ ชวินมันมาขอทำงานขนไม้ข้างหลังอู่น่ะ
ทำงานขนไม้ต่อเหรอครับทั้งๆที่มันเพิ่งจะวิ่งรถเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ก็คงงั้นมั้งก็เห็นมันวิ่งไปทางโน้นอ่ะ
มันขยันอะไรของมันนักหนา ไม่คิดจะพักบ้างหรือไง
อืม ตามติดชีวิตฉันแบบนี้เนี่ย FC ฉันปะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นแหละวะ งั้นฉันยกให้แกเป็นไอดอลฉันเลยดีไหมวะ
ไอดอลอะไรฉันก็มีชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆนี่แหละ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องดูแลลูกดูแลเมีย
ก็เพราะอย่างนี้ไงชวิน เพราะการที่แกยอมเสียสละความสบายส่วนตัวหลายๆอย่างเพื่อครอบครัวนี่แหละ ฉันถึงได้ชื่นชมแกไง
นี่ค่ะลุงเก่ง หนูซื้อมะม่วงมาฝากค่ะ ก็ต้องขอบคุณลุงเก่งด้วยนะคะ ที่เอาแท็กซี่ไปล้างที่คาแคร์หนูเป็นประจำเลย
อืมขอบคุณมากนะฮันนี่ ก็เห็นชวินกับโอรานเขาบอกว่าที่คาแคร์ ล้างสะอาดดีมากเลยอ่ะ <laughs>
เฮียครับอ้าวเจ๊ก็อยู่เหรอครับสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีจ้า
เฮียครับผมเอาค่าเช่ารถมาส่งนะครับ
อ่า ขอบใจนะโอราน
วิ่งรถเสร็จแล้วเหรอ
เพิ่งเสร็จเลยครับเจ๊ แล้ววันนี้เจ๊ไม่เข้าคาแคร์เหรอครับเนี่ย
ก็เพิ่งออกมานี่แหละพอดีซื้อของมาฝากลุงเก่งเขาน่ะ
อืม
อืม โอ้เจ๊ครับ นาฬิกาสวยนะครับ แต่ผมว่าเหมือนผมจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนมันคุ้นๆนะครับเจ๊
ของชวินนั่นแหละเพื่อนนายอ่ะพอดีเขาเอามาขายฉันน่ะฉันก็เลยช่วยซื้อไว้เห็นเขาบอกว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
นี่ไอชวินมันเอานาฬิกาเรือนนี้มาขายให้เจ๊เหรอครับ โห มันรักนาฬิกาเรือนนี้มากเลยนะครับ แต่ถ้ามันยอมเอามาขายเนี่ยแปลว่ามันรักลูกมันมากกว่าครับเจ๊
อืมเขาก็คงจะลำบากจริงๆนั่นแหละ แต่จะว่าไปชวินเนี่ยเขาก็ทำงานทุกวันแทบจะไม่มีวันหยุดเลย ก็ ทำไมเงินไม่พอใช้ก็ไม่รู้เนาะ
โอ้เจ๊ต่อให้มันทำงานมากกว่านี้เงินมันก็ไม่พอใช้หรอกครับ ไอ้ชวินน่ะมันทำงานขนาดนี้เนี่ยมันต้องเลี้ยงทั้งเมียที่กำลังท้องแล้วก็ลูกที่กำลังเรียนหนังสืออยู่อะครับเจ๊ มันถึงต้องขยันขนาดนี้ครับเจ๊
อืม ว่าแต่นายเหอะนี่ทำงานก็แทบไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยจะเก็บเงินไปแต่งงานหรือยังไง
โอ้ยเจ๊ก็แซวเกินไปผมยังหาแฟนไม่ได้เลยครับ
ลุงเก่งคะพอดีว่าที่คาแคร์ของหนูเนี่ยมีน้ำยาเคลือบแก้วตัวใหม่มาอยากจะให้ลุงเก่งเนี่ยไปดูหน่อยว่าเอามาใช้กับแท็กซี่มันจะดีไหม
อืมก็ดีเหมือนกัน
ไปกับหนูหน่อยนะคะ
ได้ได้ไป
ไปค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีจ้า
เป็นโชคดีของลูกเมียแกจริงๆเลยนะเว้ย ที่มีผู้นำครอบครัวดีๆแบบเนี้ย
การเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันว่าทุกๆครอบครัวไม่ต่างกันเว้ย ในอนาคตอ่ะถ้าแกมีลูกมีเมีย แกก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเหมือนกัน มันไม่ได้มีชีวิตเดียวแล้วนะเว้ย มันมีชีวิตเพิ่มมาชีวิตเมียชีวิตลูก นี่ดีไม่ดีนะถ้าเมียแกท้องคนที่สองคนที่สามนะสนุกเลยนะเว้ย แต่จะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว โคตรเหนื่อย แต่มันมีความสุขมาก และยิ่งเราตั้งใจทำหน้าที่ทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเราให้ครอบครัวของเราดีขึ้น มันจะยิ่งภูมิใจนะเว้ย แกก็เหมือนกันในอนาคตอ่ะถ้าต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะเว้ยอย่าให้ลูกให้เมียต้องเสียใจ
ขอบใจนะเว้ยชวิน เอาวะสู้กันต่อไปเว้ยพวกเรา และอิ่มยังเนี่ยไปวิ่งรถกัน
ไปดิ
ไป
เก็บไว้กินมื้อเย็นอีกประหยัด
เออ เพื่อครอบครัว <laughs> ไปเว้ย
เพื่อลูกเพื่อเมีย